สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง Yorch 7RiderDaiwa นะครับ ก็ยังอยู่กับเจ้ารอกตัวนี้นะครับ Daiwa Garuda lt 1000 XH นะครับ ก็หลังจากที่ใช้ไปประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ ผมก็มีความคิดว่า อยากจะอัปเกรดมันหน่อยนะครับ ที่ไปศึกษาดูนะครับ มันก็จะสามารถอัปเกรดได้อยู่ 2-3 จุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มีตรงไหนบ้าง ขั้นแรกนะครับที่ผม เจอนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ มือหมุนนะครับ ตัวน็อปนี้นะครับ ตอนแรกมันจะไม่หมุนอย่างนี้นะครับ มันจะนืนๆหน่อย อันนี้คือผมเปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่าผมจะมาแกะให้ดูนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ตัวนี้ครับ ชุด line roller ครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ผมก็ซนๆไปแกะดูแล้วนะครับ มันไม่มีลูกปืนนะครับในนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวนี้เราจะมาอัปเกรดกันนะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ แกะฝาออกก่อนนะครับ นี่ครับ มันจะมีรูนะครับสำหรับเอาแบบ ลวดตัว L หรือว่าอะไรเล็กๆนะครับแหย่ลงไปนะครับ แล้วก็ดึงออกมา แต่ว่า มันสามารถ นี่ครับ แกะจากตรงนี้เอาเล็บจิเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ นี่แล้วก็จะเจอ นี่ครับน็อต โอเค เราก็จะถอดเลยนะครับ คือในส่วนนี้ผมเปลี่ยนเป็นลูกปืนแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะมาแกะให้ดู จริงๆวันนี้ผมจะมาทำแค่ตรง line roller มันนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นลูกปืนนะครับ ผมเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกปืนมันเปลี่ยนใหม่มันจะแน่นพอดีกับอันนี้เลยนะครับ มันจะดึงยากนิดนึง แต่ว่าผมมี ลูกปืนเก่าของมันให้ดูครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันเป็นลูกปืน พลาสติกนะครับมันหมุนไม่ได้นะครับ นี่ครับเห็นไหม เนี่ยครับ เห็นไหมอันนี้นี่นะครับเป็นลูกปืนแบบนี้นะ ลูกปืนเดิมมานะครับ เนี่ยเป็นลูกปืนพลาสติกนะครับหมุนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดขนาดลูกปืนเดิมมันให้ดูนะครับ อันนี้นะครับวงนอกมันนะครับ ก็ประมาณ7นะครับ 6.9 แต่ถ้าเราไปซื้อก็วงนอก7นะครับ วงในครับ4ครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ครับ4นะครับวงใน4ส่วนความหนาของมัน ความหนานะครับ 2.5 2.4 ตีไป 2.5 นะครับ นี่ครับความหนา 2.5 เราหาซื้อตามนี้เลยนะครับ นี่ มันก็จะเป็นลูกปืนน็อปของ ที่ใช้กับชิมาโน่ได้ว่าปกติเนี่ยครับ อันนี้ผมเปลี่ยนมาแล้วนะครับทางบนแล้วก็ ทางล่างเลย นี่ครับ อันนี้ นี่ครับอันนี้คือผมเปลี่ยนไปแล้วนะ มัน แน่นพอดีเลย นี่นะครับ นี่อันนี้คือลูกปืน ตัวที่ผมเปลี่ยนนะครับ นี่ ลูกปืน เราก็ใส่ไปเลยครับ นี่นะครับ ของเดิมนะครับมันจะมีแหวนมาให้ตัวหนึ่ง นี่นะครับ มีแค่ตัวเดียวนะครับ มีตัวเดียวผมก็ใส่ไปตัวเดียวแล้วก็ใส่ลูกปืนมาเลยครับ ปึ๊บ แล้วก็ใส่ไปเลยครับ นี่ก็จะอย่างนี้ครับ หมุนลื่นๆอย่างนี้เลยครับตอนแรกมันหมุนไม่ลื่นแบบนี้นะครับ มันจะแบบ หนืดๆหน่อย อันนี้ผมก็ แล้วก็ไขปิดไปเลยครับ ลูกปืนตัวบนนี้ไม่มีแหวนนะครับ เราใส่แค่ลูกปืนไปเลย แล้วก็ไข ให้แน่น แน่นแล้วนะครับ นี่ครับ มันก็จะหมุน ติ้วๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็ปิดฝา จบ นี่ครับ ลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ ลูกปืนเดิม นะฮะ พลาสติกดำๆนะครับ ไม่หมุน โอ้ย นี่ครับ นี่ครับ แล้วเราจะมาแกะ ดู ต่อไปนะครับ เราจะมาแกะดูชุด ไลน์โรลเลอร์นะครับ ไขไปเลยครับ ลอกซื้อมาใช้เองนะครับ ไม่ต้องกลัวพัง ในนี้จะมี บูทพลาสติกนะครับ พลาสติกกลมๆอันนึงอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็จะมี ตัวนี้ครับ มันคือ ตัวน่าจะเหมือนทำหน้าที่เป็นลูกปืนนะครับ อันนี้คือตัวชุด ไอ้ไลน์โรลเลอร์มันนะครับ มันจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะอยู่แบบนี้นะ แล้วก็ หมุน มันก็จะแบบหนืดๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ แต่ว่าผมกลัวระยะยาวมันจะแบบเวลาน้ำมันมันแห้งหรือว่า มีเศษดินเศษอะไรเข้าไปติดนะครับ ผมกลัวมัน จะยังไง มันจะไม่หมุน เอาวันนี้ก็เลยจะมาอัปเกรดกันนะครับ นี่ครับ ไอตัวนี้มันถอดได้นะ ถอดได้ไหม ถอดได้นะ นี่นะครับ จะเป็น2ชิ้นแยกกันอย่างนี้ นี่อันนี้จะเป็น บูทพลาสติก นี่ครับ เป็นพลาสติกหรืออะไรเนี่ยพลาสติก อันนี้ก็เป็น แกนรองพลาสติกอีกทีนึงนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ชุดไลน์โรลเลอร์มีแค่นี้ครับ นี่ครับ มีแค่นี้เลย มีแค่นี้ นี่เป็นตัวรองเฉยๆส่วนตัวที่ทำหน้าที่หมุนมันจะมีอยู่แค่นี้นะครับตัวนี้ นี่ อันนี้อยู่ข้างในนี้แล้วมันก็หมุน เราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ ขั้นแรก เอาไอ้นี่ใส่ไปคืนครับ <laughs> เอานี้ใส่ไปฝั่งนี้คืนก่อน นี่ใส่ไปอย่างนี้เลย ทีนี้นะครับเรามาทำฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับ เอาน็อตเดิมนะครับ ใส่ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่นี่ครับ แหวน ผมมีแหวน 0.5 กับ 0.2 นะครับ อันนี้ 0.5 แล้วก็ 0.2 มานะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ นี่ครับ เราก็ใส่แหวนรองมาเลยครับ หนึ่งตัว สองตัวแล้วก็ ใส่ลูกปืนของเราไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะวัดขนาดลูกปืนให้ดูนะครับ วงในนะครับ 3.0 วงใน 3 มิลนะครับ วงนอก 6 มิลนะครับ เนี่ย วงนอก 6 มิลนะครับ ตามนี้ แล้วก็ ความหนาของลูกปืนนะครับ ความหนา 2.5 ลูกปืนตามนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ ใส่ไปก็ได้แบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ ตามนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ใส่เจ้าตัวนี้เลยครับ นี่ครับ มันจะพอดีเป๊ะ เห็นไหมฮะ ลองดูครับ เดี๋ยวผมลืม นิดนึงนะครับ ของเราต้องใส่ฝั่งนี้ไปด้วยนะครับ ใส่ 0.2 แล้วก็ 0.5 นะครับ อันนี้ตัวเกินตัวนึง พอเราใส่ลูกปืนมาแล้วเราก็ใส่ฝั่งนี้ได้ครับ เอาล่วง ไม่เป็นไรครับ ใส่ใหม่ โอเค เอามือจับไว้หน่อย นะครับ เราก็ใส่ ปึ๊บ เราก็ใส่ อันนี้ครับ โอ้ลื่นนะลื่นขึ้นเยอะนะครับ หมุนติ้วๆ หลังจากที่ใส่เสร็จนะครับ ประกบกลับไปคืนครับ นี่ แล้วก็ขันเลยครับ ขันให้แน่นเลยครับ แต่ว่าแน่นนี่เอาแค่ตึงๆมือพอนะครับ ไม่ขันจนเกลียววานนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ไอ้พวกนี้เก็บไว้ของเดิม มาทดสอบคนดู เห็นไหม ลื่นขึ้นเยอะครับ อันนี้คือแบบ หมุนติ้วเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้ รอกเราก็มีลูกปืนเพิ่มมาอีก3ลูกนะครับ ของเดิมนะครับ มี ระบุข้างกล่องมา นี่นะครับ ของเดิมนะครับ ระบุมาที่ 6 บอลนะครับ เราเพิ่มไปอีก3ครับ ตอนนี้เป็น9แล้วครับ โอ้โห เป็นไงอะทีนี้ เราต้องเอาไป ทดสอบนะครับว่า ตัว line roller นะครับ จะใช้งานได้ มีประสิทธิภาพหรือเปล่า ผมว่ามันต้องดีกว่าเดิมนะ ยังไงมันก็ต้องดีกว่าเดิม เพราะมันลื่นขึ้น ลื่นขึ้นเยอะเลยครับ ลื่นมากครับ ไม่มีติดไม่มีขัดนะ นี่ครับ แล้วก็เสร็จสิ้น ภารกิจการอัปเกรดรอกของเราแล้วครับ โอเค ท่านไหนชอบก็อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย <laughs> ตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม 16 คนแล้วครับ เพื่อนทั้งนั้นครับ เพื่อนกับคนที่บ้าน <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราทำเพื่อ เป็นความรู้ให้พี่ๆน้องๆนะครับ สำหรับคนที่อยากได้ข้อมูลของรอกเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะหายากนะครับ ตั้งแต่ รีวิวแล้วครับ หายากมาก มีแค่ 2-3 คนนะครับที่ทำ ผมก็เลย ขอมาทำตัวนี้อีกคนนึงแล้วกัน เพื่อจะเป็นข้อมูลนะครับ ส่วน ข้างในนะครับ จะอัปเกรดอะไรได้ หรือเปล่านี่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่ได้ไปแกะดูเหมือนกัน เดี๋ยวว่างๆจะลองรื้อดูนะครับ เผื่อมีส่วนไหนที่อัปเกรดเพิ่มเติมได้ แต่ตอนนี้ก็ ลูกปืนกลายเป็น9ตัวแล้วนะครับ มือหมุนลื่นๆครับ นี่เอาไปอัปเกรดตามก็ได้นะครับ เดี๋ยวสเปคของลูกปืนผมจะลงไว้ให้ที่ ใต้คลิปนะครับ ท่านใดสนใจก็ เอาไปอัปเกรดตามได้นะครับ ผมว่ามัน น่าจะทำได้อีกหลายรุ่นเลยนะครับ ของ Daiwa ที่เป็นตัว พวก LT นี่นะครับ เป็นตัวที่ไม่แพงมากนะครับ พวกเล็บลอสนี่ก็น่าจะไปทำตามได้นะครับ ตรง line roller ตามนี้นะครับ อาจจะไม่มีลูกปืน ตรงนี้เหมือนกันนะครับ น่าจะเหมือนกันนี่ ก็ลองไปหาทำตามก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ